สวัสดีวันว่าง วันนี้หยุดยาวเลยข้าราชการ คุณซี อี โอไปไหนเนี่ย ไม่ได้ไปดูรีสอร์ทตัวเองเหรอ
พรุ่งนี้ก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยเปื่อย ไม่มีจุดหมาย หาเที่ยวพัก ไปนั่งชายทะเล นั่งโง่ๆ
ไหนๆก็มาแล้วหาดูที่สักแปลงไหม ทำรีสอร์ทใหม่
ก็เดี๋ยวจะไปดู หาซื้อที่สักแปลง ก็อาจจะไปเดี๋ยวอะไรสัตหีบ ตอนนี้อยู่ ตรงนี้เส้นอะไรเนี่ย ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปวัดยาน
เอ๊ะหรือจะเอาตรงนี้สักแปลงดีนะ บรรยากาศก็โอเคนะ วิวได้ เอ๊ะไม่มีป้ายเลย ขายทงขายที่อะไรเงี้ย จะได้รู้ว่าตรงไหนขายมั่ง
นะฮะ วิวสวยมากเลย จะเห็นวิวฮะวัดยานเขาชีจันทร์
ยังไม่โดนใจเหรอที่แถวนี้ท่านซี อี โอ
ก็ดูไปเรื่อยๆอะ
ไปเรื่อยๆยังไม่โดนใจเนาะ
ไปเรื่อยๆนู่นไปถึงสัตหีบเลย
โอเคนะเส้นเนี้ยสวย โอ้ นี่สถานที่ ท่องเที่ยวกราบไหว้บูชาวัดยาน
วัดยานก็ฝั่งซ้าย
วัดยาน สังวรวาราม จะนี่วัดจะอยู่ทางนี้นะคะ นี่ไปซ้ายทางนี้ เอ๊ะเดี๋ยวไปดูทางนู้นดีกว่า นี่นะคะวัดยาน สถานที่
นะ
อ๋อนี่นี่นี่ฝั่งขวานี่จะเป็นพวก ปล่อยนกปล่อยปลา อะไรพวกนี้ อุ้ยพี่พี่อยากปล่อยนกปล่อยปลา ปล่อยเนี้ยไม่อยากเหรอ
ก่อนจะปล่อยนกปล่อยปลา
ทำไมอ่ะ
ปล่อยกูสักวันได้ไหม
<laughs> อยากไปคาราโอเกะใช่ไหม
อยากไปเที่ยวคนเดียว
<laughs> รอไปก่อนนะ อันนี้คือ สวนนงนุช โอ้
ไปสวนนงนุช
จะมาดูที่ตรงนี้เหรอ
ไปดู ระบบการจัดการของสวนนะว่าเขาทำสวนจัดสวนแบบไหน เป็นแนวทาง ไปจัดรีสอร์ทของเรา มาเรื่อยๆครับ เห็นหรือยัง นี่สวนนงนุช
นี่สวนนงนุชอ้าวไป ไปเล
เห็นแล
ย้
ว
ไป
เห็นแล้วเห็นแล้วใช่ไหมอ้าวเห็นแล้วก็กล
เดี๋ยวนะ กลัับ
บ เห็นแล้วก็กล
เอาเอาเอาไม่เข้าไปัเลยไม่เข้าไปเลยโน่นโน่นสวนนงนุช
บ
อ๋อเราผ่านเฉยๆใช่ไหม เห็นแล้วนะสวนนงนุชนี่แหละคือ คืออะไร
ความเพี้ยนของ
หนึ่งสองสาม action slate ขากถุยเริ่ม
สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้วันที่สองเดินทางมาถึงสัตหีบ เมื่อวานเราอยู่แถว อะไรนะ
บางสะเล
เออบางสะเล เขาชีจันทร์ แล้วก็ แถววัดยาน เราก็ไปสำรวจมาหมดแล้วยังไม่ถูกใจฮะ เราก็ไปหาดูเรื่อยๆหาที่
มาซื้อที่ดินเหรอ
ที่เขี่ยบุหรี่ครับ
แต่ที่ตรงนี้ก็โอเคนะสวย
นี่ครับสวยมาก
ตรงนี้อยู่ที่เขาคันธมาศนะครับสัตหีบ โอ้ยเอาตรงนู้นไหมตรงนู้นไหม สักร้อยไร่
ไร่หนึ่งประมาณ ไร่ละล้านมั้ง เดี๋ยวผมจะขอต่อรองเขาแล้วเหลือไร่ละห้าแสนเขาคงให้
ให้เหรอเอาให้อะไรอ่ะ
ให้ ให้คุย มองไปก่อนครับมองไปก่อน นี่ฮะ ดูครับแม่สวยงามทั้งนั้นเลย ถ้าได้ตรงนี้สักแปลงนะ เดี๋ยวเรา เรารอเอากำไรจากรีสอร์ทเรามาซื้อดีกว่านะมาต่อยอด
ปีชาติไหนจะได้อะ
ก็ ตายไปอีกสักสองชาติ ดูนะสถานที่เที่ยว รีสอร์ทรีสอร์ทเยอะมาก ดูนะพูลวิลล่า
รูปทรงคล้ายๆของเรานะพูลวิลล่าแถวนี้เนาะ
เนี่ยเดี๋ยวดูพูลวิลล่าหลังนี้ดิ โอ้พูลวิลล่าหลังนี้ ตกแต่งสไตล์เหมือนรีสอร์ทเราเลย ถือว่าสวยงามมาก สวยจริงๆ
นู่นครับ จุดมุ่งหมายเรา เราจะไป
โอ้สวยสวย หรือเราจะขึ้นไปดูบนเขาตรงนู้น
เอาบนเขาสักแปลงดิ
อันนี้เราอยู่ไหนเนี่ย สัตหีบ แถวไหนเนี่ย
แถวนี้จะเป็น แถววัดทุ่งปลูก เส้นทางภูตาหลวง เดี๋ยวเราหาที่ถูกใจ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ โครงการนี้ อันนี้ขายกี่ไร่สามไร่ น้อยไป น้อยไป เดี๋ยว ไปดูที่เยอะ อ่ะ คุณซื้ออะไรแวะร้านค้าซื้ออะไร คุณซี อี โอ
เดี๋ยวไป ทำธุระแป๊บนึง
เอ้า <laughs> ไหนบอกมาซื้อที่ อันนี้คุณ ทำอะไรครับ
มาหารายได้เสริมนะ
อ๋อ หารายได้เสริมนะครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึง หารายได้เสริม พี่คุณลงไปทำอะไรคุณซี อี โอ
อ๋อเป็น อาชีพเสริมอะ
อาชีพเสริม งานอดิเรกเหรอ ทำเล่นๆ
ทำจริงอะ
อ๋อ ทำจริง
งานประจำครับ
<laughs> งานประจำ อ๋อ รีสอร์ทเราคืองานอดิเรก
ใช่
อ๋อ
ก็ มาหาเงินด้วยก็ ไหนๆก็ไหนๆก็ หาดูที่ด้วย เราจะเอาเงิน อันนี้ไปลงทุนซื้อที่ วันนี้ก็ขายได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยังไม่พอหมื่นเลย จะไปซื้อที่ราคาหลักล้าน มึงฝันไปหรือเปล่า ก็ฝันไปก่อนนะ
ไปเรื่อยๆครับ ช่วงขับรถยาวๆงี้ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านแล้วละ
ฝันให้
ไหนฝากสาระสักหน่อยสิ ไหนๆก็จะ ยาวละ
สำหรับ คนที่กำลังทำงานสู้ชีวิต ก็อย่าท้อฮะ เราต้องมีความฝันนะฝันให้ไกล ไปให้ถึง ถ้าคุณไปไม่ถึงแสดงว่ารถน้ำมันคุณหมด
<laughs> ก็สาระเหมือนเดิม
ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็ดูไว้ดูคนที่เขามีบ้านหลังใหญ่ๆนะอย่างเงี้ยครับ เราอิจฉาเขาได้นะแต่อย่าไปริษยา เอาความอิจฉาเขาเป็นแรงผลักดันเราต้องทำให้มีอย่างเขา นะฮะ ส่วนคนที่มอง เห็นผมว่าผมมีโน่นมีนี่ อย่าอิจฉากันเลยนะ ผมไม่มีโน่นนะ ผมมีแต่นี่ ครับ ฝากไว้ให้คิด ถ้าอยากเป็นผมก็ต้องสร้างแต่นี่
โอเคครับ <laughs> แค่นี้ครับ
โอเค สวัสดีครับ